สบายดีทุกคน Good morning Good morning <laughs> แต่จะหัว แดดแห้งๆอากาศหนาวแล้วเนาะตอนนี้สีกันอยู่ประเทศลาวสุติ อันนี้สีก็อยู่ประเทศลาว อันนี้แม่มื้อนี้มายามแม่นี่อันนี้แม่เด้อ แม่แม่มาอุ้มมา หน้าคือกันวันนี้งามคือกันวะ งามบ่
หนาว
งาม งามหนาวบ่มื้อนี้หนาวบ่
หนาว
หนาว
อืม
อากาศหนาวแล้วเนาะบ้านเฮาอากาศหนาวแล้ว
หนาวแล้ว
หนาวแล้วเด้อเดี๋ยวสิพาไปยามแม่เฒ่าเด้อแม่เฒ่าก็คือแม่ของ แม่เนาะแต่ว่าประเทศไทยเขาฮ้องแม่ยายเนาะแต่ว่าประเทศลาวเขาฮ้องแม่เฒ่า เออเดี๋ยวเราไปยามแม่เฒ่ากันเลยเพราะว่าแม่เฒ่าบ่ได้อยู่นำกันเนาะ อยู่คนละบ้านกันเออบ่แม่นอยู่คนละบ้านอยู่คนละเออแม่นแล้วภาษาไทยอยู่คนละบ้าน บ้านคนละหลังเออ โอเคนะคะไป บ้านแม่เฒ่ากันเนาะเดี๋ยวสิเอา เอาป่าไปให้แม่เฒ่าก่อนเมื่อวานนี้ไปตลาดไปซื้อป่า ไปซื้อป่ามาให้แม่เฒ่าพร้อมเดี๋ยวหาไปกันเลยติ้ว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  บรรยากาศ อันนี้คนหิ้วป่าหิ้วป่าไปให้แม่เฒ่ากินขนมพร้อมไป หลาน หลานน้อย ไป บ้านไอ้ บ้านสีกับบ้านแม่เฒ่ากับบ่ไกลกันบันไดเนาะ บรรยากาศดี ไกล อันนี้ อันนี้ก็บ้านพี่น้อง บ่เห็นหยังเลย อ่ะไปทางนี้บ่ได้บ่ ได้บ่
เนอะ
หกบ่
ไอ้หก แล้วโต๊ะตังหน่อยไปแล้วเนี่ย
นะ อ่ะแต่อีบ่หกอ่ะทางนี้บ่หกก็ไปทางนี้
ตัวอุ่นน้องเยอะนึง
เนี่ยทุกคนอันนี้วัดมนาสภาสมวัด วัดงามงาม หนทาง <laughs> หนทางน้อยๆคนหิ้วป่าก็หิ้วป่าไปเนาะ กินขนมไปพร้อมหิ้วป่าไปพร้อม คนน้อยเนี่ย คนน้อยหิ้วป่า ไปไปใส่เอาไปก้อนแม่ ตอนนี้สิก็ย่างสิมาฮอดบ้านแม่เฒ่าแล้ว สบายดี สบายได้สบายได้
โอ้สบาย
สบายได้สบายดี อันนี้คนยายใบค่ะอ่ะ อาคาจีให้อนันต์ด้วย
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อได้ได้กินข้าวจี้ปะเต้
เอ อ อาโซหน่อยอาขอดูหน่อยได้ไหม
<laughs> ดูอะไร
โอ้สวยอ่ะ คุณแม่ลูกสองสวยมากอาหารหน้ามาสิ อ่ะสวย <laughs>
เออ
สบีได้ว้ายผู้ใดนั่งท่าแล้ว มานี่มานี่ไป เอาจับกองให้ดี จับกองให้ดีอ่าจับ ไอ้ผู้ใดมาแล้วจับดีๆจับดีๆ
อืม
ไปไปไป ไปหายายไป เอ้ยผู้ใด
มาก็เป็นป้าแล้วสิเอ้ยเนาะ
เท้าเท้าไว้แล้ว มามาละ มามาลำนอนน้ำเลยเท้าลำเบอร์
เย็น เอจะกวนนะ
กินข้าวแล้วปะ
เปิดเลย ไปใกล้
กินกันยัง
โอ้เวียกหลายเป็นหัน
ซื้อปลามาให้ เอาหวาน เอาอันแม่แกะ ไม่ใช่แม่เดี๋ยวให้ทาน
เฮ้ยเลย
มา ไปเข้าในบ้านไป มีเสียง
มิดอย่างนั้นอีเดีย
ไปเข็นเฮ้ยโตเลยเนี่ยเข็น มันโตเลยเนี่ยเห็น
Sao sao này ăn mà
อะไรวะ
này ờ ba mà chơi cu
ลืมเอาสตางค์มาให้หลานน้อย
อยู่นั่นนะก้าอยู่มา
อยู่ข้างนอก ทางเรือน
ได้ภาษีชุดภาษีชื่อก็
เอาเอามือ
อ๋อสุปสี
เอามือเชิญเลยไหน
ไป ไปเยี่ยมหลานน้อย
ยัง
หลานน้อยอยู่ไส สบายดี อันแหง
เป็นยังไงเจ๊ คิดถึงจังเลย
จะเขียนเป็นผู้ชาย
ก็มาน่ะ
หนวดตุ้ย
ว้ายมีหลานน้อยพร้อม
กินบุญมา
มึงเลือกปะ
วันนี้
นี่แหละ ที่เดี๋ยวนี้ป่ะ
โอ้ ปลากับปลากับป้ามาสิพาเข้าตลาดบอก
เออ
เออโอเคป้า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 
ปลาแค่เข้าตลาด ที่เดี๋ยวนี้ป่ะ
ก็มาที่ได้มา
เออ
สำหรับคลิปนี้สิก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วสิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอ็มนอนยังไงป้าชีเอ้ย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆได้เด้คลิป
เออป้าเอ็ม
ป้าไม่ได้อ่านเลยมาไม่ได้ตั้งให้น้ำล่างเด้อ
หน้าพ้อกันใหม่เนาะสบายดีบ๊ายบาย
แล้วแล้วแล้วแจ้งลูกสู้เด้อ
เออ น้ำผาเด็กหน่อยป้าบอกป้าบอก
พอไปปึงไปเลย
ป้ามาป้ามา
อ่ะ
ป้า